สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดองผักกาดกันนะคะ เราได้ผักกาดมาเป็นกอผักกาดเขียวนะคะ ทุกคนมันจะหืนมาก เราก็จะเอาผักกาดมาหั่นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามาล้างให้สะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะไปคั้นน้ำหืนของเขาออก เราไปดูวิธีคั้นเลยค่ะ นี่อันนี้พ่อคั้นไปก่อนเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่นะ เราล้างผักกาดเสร็จแล้วเราก็ล้างเขาแยกออกมานะคะ ล้างเสร็จแล้วแยกออกมา แล้วก็เอาเกลือโรยค่ะ เกลือจะเป็นเกลือเม็ดใหญ่นะคะ นี่ค่ะ คนคั้นเขาจะคั้นผักกาดกับเกลือ เพื่อให้น้ำที่ว่ามันหืนนะคะออกจากผักกาดนะคะ ก็คั้นไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำเขียวๆเขาจะออก พ่อก็จะทำกระมังใหญ่นะ เดี๋ยวจะไปดูแม่ค่ะพ่อก็ช่วยแม่ก็ช่วยนะ ช่วยกันคั้นคนละกระมังค่ะ นี่เห็นไหมคะ ผักเขาเริ่มแล้วค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ดองง่ายๆ ดองกินเองค่ะ นี่ของแม่ก็ใส่กระมังเล็กเนาะ เพราะว่าแรงไม่เท่ากับพ่อ ก็ทำทีละเล็กๆ ให้น้ำเขียวๆเขาออกแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้เราเสร็จแล้วนะ เราก็จะเอามาล้าง นี่ค่ะ เราต้องล้างให้น้ำหืนเขาออก แล้วก็ล้างเกลือที่เราคั้นกับผักออกให้หมดเนาะ เหมือนทำความสะอาดอีกรอบนึงอะค่ะ แต่ตอนล้างเนี่ยไม่ได้ล้างให้ดูนะ เพราะว่าเราเป็นคนล้างแล้วไม่มีใครถ่ายให้เรา
พอ พอ พอ
เราก็เลยต้องไปพักเลยไปเลย เลยไปตอนที่นี่ คือเราก็จะปรุงน้ำเขาไว้เลย ให้เขาเป็นการหมักแล้วค่ะ เราก็จะใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลลงไปนะคะ ไม่ใส่อย่างอื่นนะคะ ใส่แค่เกลือกับน้ำตาล แล้วก็ทำการคั้นอีกรอบหนึ่ง
เกลือกับน้ำตาล
นี่ค่ะ
มันจะได้ไม่นอนตูด
คนไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ถังพักไว้หนึ่งคืน อีกคืนหนึ่งก็กินได้แล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆ สามารถเอาไปใช้ดองผักกันได้นะคะ